สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Rin Switzerland นะคะ เป็นช่องสำหรับคนที่ชอบการ เดินทางการเดินออกกำลังการ หาประสบการณ์ในป่านะคะท่านผู้ชม แล้วก็อาจจะมี บางคลิปบางวิดีโอที่เข้าไปในเมืองบ้างนะคะ สำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้แม่ลินก็มาเดินเที่ยวป่า มาดูน้ำตกแถวแถวบ้าน น้ำตก Faido ค่ะ ซึ่งอยู่ใกล้ใกล้บ้านพวกเรานะคะ แล้วตอนนี้แม่ลินก็มาเดินคนเดียวค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ บรรยากาศที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็คือ ลมกำลังพัดเย็นสบายนะคะ หนาวหนาวนิดนึง เพราะว่าแม่ลินใส่กางเกง อ่าบางค่ะ วันนี้ใส่กางเกงเดินค่อนข้างบางนิดนึงนะคะ ก็เลยจะหนาวหนาวนิดนึง แล้วก็ไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวแบบหนาๆนะคะ <laughs> เราใส่เสื้อยืดแขนยาวธรรมดาค่ะ <coughs> อ่า เดี๋ยวสักพักตอนนี้ จะพาไปดูน้ำตกแบบข้างล่างนะคะ หลังจากที่เมื่อกี้พาไปดูข้างบนมาแล้วนะ แล้วก็ ตอนนี้เราก็จะเดินกลับที่เดิม เส้นทางที่เราขึ้นมาค่ะ เดินขึ้นมาแล้วก็เราจอดรถไว้ข้างหน้านะคะ ไว้ข้างล่าง ไปดูนะคะว่า น้ำตกข้างล่างจะเป็นยังไงคะ วันนี้อากาศค่อนข้าง เย็นสบายแล้วก็เงียบนะคะ ตอนเวลาตอนนี้ประมาณบ่าย บ่ายโมงสิบนาทีค่ะ วันอังคารผู้คนก็ไปทำงานกันนะคะ วันนี้ไม่ค่อยมีคนมาเดินนะ แต่เมื่อกี้แม่ลินก็เห็นคน ฝรั่งมาเดินอยู่ค่ะ สองคนสามคนนี่แหละ แต่ถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์วันหยุดนี้คนก็จะเยอะนะคะ คนที่นี่ชอบเดินป่านะคะท่านผู้ชม บรรยากาศค่อนข้างร่มรื่นค่ะ เสียงมอเตอร์ไซค์นะคะ ไม่รู้ว่าจะขับขึ้นมาตรงนี้หรือเปล่านะ เพราะว่าเมื่อกี้มี ผู้ชายคนหนึ่งเขาปั่นจักรยานค่ะ แล้วเขาก็ปั่นขึ้นมาตรงนี้แหละ แล้วเขาก็ <coughs> อ้อมไปทางนั้น แล้วเขาก็ลงกลับไปที่เดิมนะคะ ปั่นจักรยานแบบเสือภูเขาอะค่ะ ร่มรื่นไหมคะท่านผู้ชม นี่นะคะ ข้างทางเนาะ แต่ไม่มีเห็ดนะ ไม่มีเห็ด ไม่มีหน่อไม้เหมือนประเทศไทยนะคะ เราก็จะทำเอาไม้มา พาดนี้ให้คนเดินผ่านนะ ไม่รู้ว่ามัน ลายตาหรือเปล่านะคะ ต้องขอโทษด้วยนะ ถ้าสำหรับคนที่ดูแล้วแบบลายตานะคะ ดินก็จะเดินไปเรื่อยๆ <coughs> ตรงนี้ก็คือจุดเริ่มต้นสำหรับการเดินนะคะ ที่เราเดินขึ้นไปดูน้ำตกข้างบนเมื่อกี้เนาะ ก็เดี๋ยวนี่แม่ลินก็เอารถมาจอดไว้ตรงนี้นะคะ มาจอดตรงนี้ แล้วก็จะมีหมู่บ้านบนเขาอีกนะคะ หมู่บ้านบนเขาก็ขับรถขึ้นไปตรงนู้น เดี๋ยวจะพาไปดูวิว วิวฝั่งนู้นนะคะ ตรงวิว ตรงทางโค้งนี้ ก็เป็นยังไงคะ ที่นี่เขาเรียกว่า เมือง Faido นะคะ Faido ถ้าพูดเป็นภาษา อิตาลีภาษาอะไรอื่นเขาก็จะเรียกว่าออกเสียง ประมาณว่า Faido นะคะ แต่ถ้าแม่ลินพูดก็จะ ออกสำเนียงไทย <laughs> Faido ค่ะ มาดูมุมกันนะคะ มุมตรงนี้กัน ตึดึง นี่ หอบเลย <laughs> เดินหอบเลย นี่นะคะ อันนี้ก็คืออีกหนึ่งมุม ของเมือง Faido ค่ะ ที่เห็นเป็นสนามฟุตบอลอยู่ขวามือนี้นะคะ ก็คือ โรงเรียน ที่ลูกสาวมาเรียน ตั้งแต่ชั้นประถมหนึ่งถึงมสองค่ะ นี่ พอปีนี้จบมสองแล้วก็ย้ายไปเรียนที่อื่นต่อมสาม ไปต่อมสามที่อื่นค่ะ แล้วก็อุ้ยทำไมหอบแท้ ปริน เออ ตรงนั้นก็จะเป็นสนามเล่นฮอกกี้นะคะ หลังคาขาวๆนั่นนะ เป็นสนามฮอกกี้ค่ะ ถัดไปก็เป็น เอ่อ ถนน ทางด่วนนะคะ นี่ข้างบนก็จะเอ่อข้างล่างก็จะเป็นคลองน้ำเนาะ <coughs> ทางด่วนเส้นนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ เป็นทางด่วนที่เชื่อมระหว่าง เป็นเป็นสายหลักของประเทศ Switzerland เชื่อมระหว่างประเทศอิตาลีกับประเทศเยอรมันนะคะ แล้วก็ จะทะลุลงไปโน่นเลย อิตาลี นี่ ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศสวยๆงามๆนะคะ ตอนนี้ เข้าสู่หน้าร้อนแล้ว ต้นไม้ใบหญ้าก็สีเขียวกันแล้วนะคะ อือฮึ สีเขียวเต็มไปหมดเลยสวยงาม ตรงข้างหน้าที่เห็นสีน้ำเงินน้ำเงินนั้นค่ะ สีเนี่ยขาวๆน้ำเงินนั้นเป็นตึกเป็นโรงพยาบาลนะคะ โรงพยาบาลค่ะ แล้วตอนนี้จะ แล้วก็ โรงพยาบาลแล้วมันฝั่งข้างหลังนั้นค่ะ มันก็จะมีถนนตรงนี้เนาะ เขาก็จะมีถนนไล่ขับไล่ขึ้นไปหมู่บ้านบนภูเขาขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ จนถึงโน่นแหละ สุดเขตตรงนี้ก็จะมีอีกหมู่บ้านตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ หมู่บ้านสูงๆเนาะ แล้วก็จะหมุนให้ดูอีกสามร้อยหกสิบองศานะคะท่านผู้ชม ว่ามันก็จะประมาณไหน ไปเร็วไปไหม อ่าตรงนี้ก็จะเป็นถนนอีกที่มันเข้าโค้งนะคะ โค้งมาตรงนี้เนาะ แล้วก็จะ เป็นเส้นขึ้นไปข้างบนค่ะ เป็นถนนนี้ขึ้นไปข้างบน หมู่บ้านข้างบนก็ <coughs> ยังจะมีอีก เอ่อ นี่เห็นไหม ตรงนี้ก็จะมีบ้านคนอยู่ค่ะ นี่ตรงนี้ค่ะ มีบ้านคนอยู่นะ ใต้ต้นไม้นี่ค่ะ มีบ้านคนอยู่ ไม่แน่นะ เขาอาจจะแอบดูเราอยู่ก็ได้ <laughs> ใครจะไปรู้ นะคะ นี่ก็จะสามร้อยหกสิบองศานะคะ ตอนนี้เสียงออดโรงเรียนนะนักเรียนน่าจะเริ่มเข้าเรียนกันแล้ว หรือพักรอบบ่ายก็ไม่รู้นะ ไปค่ะ ตอนนี้แม่ลินก็จะพาท่านผู้ชมทุกคนไปดูน้ำตก น้ำตกข้างล่างนะคะ ตอนแรกกะว่าจะเอารถมาจอดตรงนี้ <laughs> แล้วเขาก็ขึ้นป้ายไม่ให้จอด ว่าเขากำลังทำงานกันอยู่ค่ะ เขาต้องตัดไม้ขนไม้มาไว้ตรงนี้ ปกติตรงนี้จะจอดรถได้นะคะ ขวามือเนี่ย ตอนนี้เขาไม่ให้จอดแล้ว และตรงนี้ก็คือในส่วนของน้ำตกด้านล่างนะคะ ท่านผู้ชม เป็นบริเวณที่แม่ลินมาถ่ายวิดีโอมาถ่ายคลิปแล้วก็มาถ่ายรูปบ่อยๆค่ะ แต่ว่ามาปีนี้ค่อนข้างเปลี่ยนไปเยอะค่ะ เพราะว่าตรงนี้เขาก็จะทำรั้วกั้นนะคะ ไม่ให้คนลงไปใกล้ๆเนาะ ทำรั้วกั้น แล้วก็มีโต๊ะให้นั่งเพิ่มขึ้นค่ะ วันนี้น้ำไม่เยอะนะคะ เพราะว่าฝนมันไม่ได้ตกหลายวันแล้วเป็นสถานที่พักผ่อนในตำบลของพวกเรานะคะ ประจำตำบลก็ว่าได้ และน้ำตรงนี้ก็จะไหลไปเรื่อยๆ วันนี้น้ำค่อนข้างขุ่นนะคะ ในคลองนี่น้ำขุ่นมากเลยนะ นี่ เป็นบรรยากาศที่อีกหนึ่งบรรยากาศนะคะ ตรงนั้นก็จะมีเด็กๆอนุบาล ช่วงพักเที่ยงนะคะ เด็กๆก็จะไปเดิน เขาเรียกว่าไปเดินออกกำลังกันหลังเที่ยงนะคะ และตรงนี้ข้างๆแม่ดินเนี่ยก็จะเป็นต้นหม่อนนะคะเพื่อนๆ ที่ก็มาถ่ายบ่อยแล้วค่ะนี่ต้นหม่อนกำลังออกลูกเล็กๆนะคะ ใบยังไม่เยอะนะ ตอนนี้ใบยังขึ้นสีเขียวเล็กๆอยู่ค่ะ ลูกเล็กก็เต็มต้นเลยนะ เดี๋ยวแม่ลินจะเดินไปเดินออกกำลังสักพักค่ะ แล้วก็ตอนกลับมาก็จะมาเก็บเอาใบหม่อนเนี่ยนะคะ ไปทำไข่เจียว เจียวไข่ใส่ใบหม่อน ยอดหม่อนนะคะ <laughs> มาลองดูซิว่ามันจะรสชาติเป็นยังไง เพราะว่ายังไม่เคยกินแต่เห็น เห็นเพื่อนคนนึงป้าสุดค่ะ เขาเจียวไข่ใส่ยอดหม่อนก็เลยจะทำตามแกนะคะ นี่มีหมาวิ่งเล่นด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นคลองน้ำสะพานเนี่ยเห็นไหมสะพาน เมื่อกี้ก็ขับรถผ่านมาตรงนี้นะคะ น้ำมันขุ่นๆนะวันนี้น้ำไม่สวยเลย เมื่อกี้แม่ลินก็วิ่งไม่ใช่วิ่งสิเดินขึ้นไปถึงตรงนู้นนะคะเพื่อนๆ เดินขึ้นไปถึงตรงนู้นค่ะ ตรงที่เขียนป้ายข้างบนสีขาวๆนู้นค่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ <laughs> ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะ โอเค ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ